อร่อยมากมายนะคะ น้ำลายแตกน้ำลายสอกันเลยทีเดียว มันหยุดไม่ได้อ่ะ อันนี้ก็ โอ้ย มันน่ากิน สามทุ่มจะครึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ อยากกินอะไรแปลกๆอีกแล้วสิ ประตูก็ล็อกแล้ว เพราะมันดึกแล้วไง แต่ นะคะ เปิดค่ะ อันนี้คือ สามทุ่มครึ่ง จริงๆนะคะ พวกเรา ทุกคน อลิสจะ เข้าป่า ไปเก็บแบล็คเบอร์รี่ ในสวนหลังบ้าน มุกเดิมๆอ่ะเธอ ก็มันชอบอยากกินอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดูสิ อุ๊ย แอปเปิลหล่นเต็มเลยเกิดอะไรขึ้นลมแรงขนาดนี้เลยเหรอ แต่จุดประสงค์ของเรามันคือ blackberry นะคะ อย่าลืมนะคะ ปล่อยมันไปก่อนนะคะ นั่นนะคะ ดงตรงนั้นนะคะ เป็นดง blackberry นะคะ มันจะมีดอกกุหลาบอยู่ดอกสองดอกอะ ที่มันขึ้นแซมอยู่ในต้น เบอร์รี่อะนะคะ โอ้โห แอปเปิลกระเด็นมานี่เลยเหรอคะเนี่ย ลมแรงขนาดนี้เลยเหรอคะ แอปเปิลกระเด็นมานี่เลยอะนะคะ ไม่เอา ไม่เอา มาดูพี่แบล็กกันดีกว่า โอ้ my god ขอชิมหน่อยนะ ลูกเล็กอะ อันนี้น่ะ ชิมหน่อย กำลังหวานเลย โอ้ my god นะคะ หวานจริงๆ ปีนี้มันดกอะ แต่มันสุกไม่พร้อมกันดีจัง จะได้เก็บไว้กินนานๆเนาะ ดูสิ นะคะ นี่นะคะ น้ำแตกปุ๊เป๊ะปุ๊เป๊ะปุ๊เป๊ะในปากเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะ จะยืนกินตรงนี้ให้อิ่มเลยหรือไงเนี่ย ตกลง หยุดไม่ได้ นะคะ ขออีกเม็ด ขออีกเม็ด โอ้ my god ดูนะคะ โอ้ นะคะ ดูสิคะเนี่ย ดูดีแล้วนะคะ ไม่มีหนอน ไม่มีแมลงเลยค่ะ อร่อยมากมายนะคะ น้ำลายแตกน้ำลายสอกันเลยทีเดียว มันหยุดไม่ได้อ่ะ อันนี้ก็ โอ้โฮ มันน่ากิน นะคะ เอาอีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวจะเก็บเข้าบ้านแล้ว นะคะ Oh my god หวานมาก จริงๆอ่ะแบ็ค มันจะต้องเปรี้ยวออกเปรี้ยวๆนะ เปรี้ยวนำหวานนะ แต่ว่าต้นเนี้ยโชคดี มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ไม่เปรี้ยวซะทีเดียวอ่ะ ถ้าเอาไปทำแยมก็คงจะอร่อยน่าดูนะจ๊ะ เอาไปทำเป็นน้ำแบ็คนะคะ อร่อยนะคะ My god นะคะ นี่คือเสียงหวานใช่ไหมคะ โอ้โห ดูนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ดีนะที่ไม่สุกพร้อมกันนะ ไม่งั้นนะ ไม่รู้จะเก็บยังไงทันเลยเนี่ย เสียดายนะคะ ถ้ามันสุกพร้อมกันแล้วเราทานไม่ทันเนาะ ไว้ทำแยมแล้วก็ทำน้ำผลไม้แล้วก็ หมักเอาไว้กิน หรือไม่ก็ใส่ช่องฟรีซไว้นะ แต่ว่า ช่องฟรีซก็เต็มไปด้วยอาหารแช่แข็งนะคะ นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะเนี่ย แล้วก็มันมีต้นกุหลาบแซมอยู่ในนี้ด้วยนะ เนี่ย ตอนนี้ก็ สามทุ่มครึ่ง แล้วนะคะ ดูสิคะบรรยากาศรอบๆนะคะ นั่นคือเสียงนกนะคะพึมพำพึมพำนะคะ อันนี้ก็คือสวนหลังบ้านนะคะ ก็ อันนี้ก็ราสเบอร์รี่นะคะ ต้นนี้นะคะ ดงนี้เป็นดงราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่อ่ะ ยังอ่อนอยู่แล้วก็ เพิ่งเริ่มเป็นแบบ เนี่ยค่ะ ก็ดีแล้วแหละ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างสุกพร้อมกันนะ นึกสภาพไม่ออกเลยว่าใครจะถูกทอดทิ้งเนาะเนี่ยแหละค่ะ ก็ แล้วก็แอปเปิลเกลื่อนเต็มพื้นเลยนะคะ เราก็มาเก็บมันไปทานแล้วนะคะ แต่เมื่อวานนี้มันมีลมแรงอะอลิสไม่ได้ออกมาดูนะคะ แต่มันก็ยังดกอยู่เหมือนเดิม มันแค่แบบ ไงอะ มันแน่นจัดนะคะ ก็ยังดกอยู่ มันดกมากมายนะคะเพื่อนๆ ปีนี้ผลไม้ดกมากเลยค่ะ นะคะ นะคะ เนี่ย ก็ มาเก็บ blackberry นะคะ แล้วก็ จะเข้าบ้านแล้วค่ะ เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ เพื่อนใหม่อย่าลืมกด Subscribe นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ